ฟังน้องเขาทุกเช้าตอนขับรถไปทำงาน เป็นไปได้ไงเนี่ย สรรเสริญนักข่าวมือถือ น้องเขาเป็นคนสนุกสนาน เป็นดีเจที่กำลังรุ่งเลย ใจหายนะ ถึงจะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ก็ฟังดีเจโกทุกวันจนเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งไปแล้ว เป็นดีเจที่เราชอบมากเปิดเพลงก็เพราะ กรณีดีเจโกคลื่นกรีนเวฟตกจากโรงแรมดังย่านสุขุมวิทใครที่เพิ่งฟังข่าวใส่ไข่เมื่อกี้พี่มดดำแกบอก ร่างของดีเจโกตกลงไปบ้านข้างๆโรงแรม แต่เจ้าของบ้านก็บอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะ เมื่อหลายปีก่อนก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตกลงมาจุดเดียวกันเลย แปลกไหม จากเหตุการณ์นี้พอเราโตขึ้นมาทำให้เรารู้ว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตจริง ๆ อยากทำดีกับใครอะรีบทำซะ เพราะไม่รู้จริง ๆ ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ แล้วทำไมหลายคอมเมนต์หลายกระทู้แชร์ข่าวดีเจโกว่ากระโดดตึกเนี่ยเขาจะโดดหรือพลัดตกตำรวจก็ยังอยู่ในช่วงสอบสวนสืบคดีหรือเปล่าครับ พิมพ์อะไรถ้าไม่นึกถึงคนตายก็นึกถึงครอบครัว เพื่อนร่วมงานเขาหน่อยก็ดี ถ้ายังมีลมหายใจอ่ะช่วยมีความเป็นคนเพิ่มหน่อย สรรเสริญนักข่าวมือถือ